สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า มาพบกับ ดีกรีอิสานใต้ครับ วันนี้ก็ ดักตุ้มนะฮะ นี่ก็นานๆครับ จะได้ออกมาใส่ตุ้มครับ นี่ก็จะไปยกตุ้มนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า เช้าแล้วนะครับ แต่ยังมืดอยู่นิดนึง นี่ครับตุ้ม มากับพี่สองคนครับ ตัวไหมเนี่ย มีตัวครับอยู่ข้างในครับ มีตัวอยู่ เดี๋ยวรอพี่มายกก่อนครับ
น้ำเริ่มนิ่ง
นี่ฮะพี่ เดี๋ยวให้พี่ยกดูก่อนฮะ
ทุกคน
เอาตัวไหนก่อนตัวนี้ ตัวน้อย โอ้โห ตัวนี้กระโดดนะฮะ มีโดดอ่ะตัวนี้มีโดดอ่ะ
สิบโลขึ้นอ่ะ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
ติดติดโลอ่ะ
ฟังเสียงก่อน โอ้
เงียบดีนะ
ต้องปิดเลย
กิกะ ล้าง
ตัวนั้นขึ้นเนี่ยมีขึ้นเนี่ย ของผมจะพอมีตัวเท่าไอ้นี่วะ
มีอยู่
เฮ้ยมีมี
มีอยู่มีอยู่ แต่ไม่เยอะ
โอ้โหมีมีตัวมีตัว
นั่นแหละมันเป็นเพราะทีแรกที่พี่เอาทั้งดินทั้งหอยอยู่ในเนี้ย
เออหันหน้าผิดข้างด้วยนะ
อืม หน้ามัน
เออดินดินเข้าเต็มเลย
ไปนี่น้ำมันไหลไปเงี้ยมันลูกเงี้ยวออกมันก็ดี
ดินเข้าเต็มเลย
นั่นแหละดินเต็มเลย อืม
เดี๋ยวอะไรฮะ
เหยื่อหน้างาเต็มเลยไหม
อืม
เหยื่อไม่ ทั้งใบไม้ทั้งหาง
ตุ่มยาวฮะตุ่มยาว เออพอได้ตัวนึกว่าไม่ได้ตัวแล้ว
ดองต้องเลยเหมือนที่มีแต่หอยเลย ลืมมัด
เนาะครับ
เลี้ยงลูกใหญ่
ของผม
อ๋อนี่จะถ่ายคลิปอินเทอร์เน็ตใช่ไหม
อ่า มองไม่ชัดครับดึก มันมืดเกินไป เนี่ยตัวนี้ปลาเยอะเนี่ย ครับ มองน่าจะมองไม่เห็นปลาเห็นไหมครับเนี่ย โอ้ยในโทรศัพท์ยังเห็นเลยเนี่ย ในกล้องอะ
ไม่ใช่แต่
ปลาเขาเยอะ ปลาเขาโดนเนี่ย
เอาไปไว้ข้างบนนั่นเลยไม่ดี
ไว้ข้างบนก่อนนะ
เดี๋ยวเปื้อน
อืม นี่ครับ นะ ดูไปน่าจะดีมากเลย โอ้ตัวตัวใหญ่เหมือนกัน ต้องต้องเช็คก่อนนะเช็คของ <laughs>
ถ้าเช็คแล้วมีหอยหรือมีปูนี่แม่
วันนี้มีลุ้นนะ
มีลุ้นอันนี้มีลุ้นอยู่แล้ว
ถึงสิบไหม <laughs> โอ้โห ถึงสิบไหม
ล้างยากที่เอาเอา
อ๋อมันติดไงมันไม่หมุนนะ
นี่แหละสุด
มันใหญ่เกิน ถ้าเหลาเล็กกว่านี้
เราเล็กๆตัวนี้
ตัวบ่งบอกว่าปลาเข้าไม่เข้าอะ
เข้า
ยกไม่ไหว เอ้ย มิดหุ้ม
ครึ่งคุ้ม เหยื่อไม่หมด
ไม่หมด
อืม ไม่เยอะเท่าไหร่เบา หาด ก็ บอได้เก่ง
พอได้เกงก็อยากดูไอ้พอได้เกงอ่ะ
พอได้เก่งพอได้เก่ง ใช่ไหม
มาพอได้แกงดูหน่อย เอ้าทำไม
นี่
ตอนมันขึ้นเยอะนะ
เนาะ
เออ เดี๋ยวไปยกของผมกันครับ
ถ่ายเลยใช่ไหมนี่
นี่ครับผลงานครับ นี่ฮะพอได้ตัวพอได้แกงอยู่ครับโอ้ก็เยอะอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่เยอะนะ เยอะอยู่ นี่ครับ ผลงานของผม นี่ฮะ พอได้แกงกันครับ ปรากฏล้วนๆครับ
ล้วน
ล้วนๆเลย พอได้แกง นี่ก็พอได้แกงครับ
ตี ปูดูสิ
อืมบูมเข้าเยอะ นี่ครับ กดล้วนๆครับ
ถ่ายคลิปภาพนิ่งเลยนะเดี๋ยว ดูดูไว้ลูกน้อยมั้ง อย่าว่านะใช้ได้กันนะ แต่ปูเยอะแต่ เห็นไหมไม่เห็นทั้งนั้นเนี่ย
เห็นไหม แต่ตัวนี้มีตัวใหญ่อยู่นะ
ใหญ่สองตัวรุ่น
เออ
อยู่ในเนี้ย ใหญ่กว่าเขาด้วยแหละ ระวังสามสี่ลูกมันลูกตัวใหญ่อยู่ในนี้สองตัวเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
นี่ฮะ
ถ่ายภาพนิ่งไหมภาพนิ่งเนี่ย
นี่ครับผลงานเช้าครับเทออกมาแล้วครับ พอได้แกงครับ
ไปครับ ใส่
นี่ครับ
ใส่ตรงเยื่อดับต้นนั่นแหละมันขันอยู่ข้างห้วย
ไซส์สวยอยู่ครับตัวนี้ สวยๆอยู่ครับ ขอบคุณครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ